จิตวิทยาชีวิตคู่ที่ยืนยาวในยุคปัจจุบัน 1. รักอย่างมีสติมากกว่ารักแบบหลง หลักจิตวิทยา ความหลงเกิดจากฮอร์โมนโดปามีนที่ทำให้เรามองอีกฝ่ายสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อผ่านระยะโรแมนติกไป ความจริงจะเริ่มปรากฏ แนวคิด ความรักที่ยืนยาวต้องมาจากการยอมรับข้อดีข้อเสีย และเลือกจะอยู่ด้วยอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่เพราะแค่รู้สึกดี เมื่อรักด้วยสติ เราจะไม่ต้องกลัววันที่ความรู้สึกจาง เพราะเรายังมีความเข้าใจมาทดแทน 2. การสื่อสารคือสะพานใจไม่ใช่สนามรบ หลักจิตวิทยา คู่รักส่วนใหญ่ไม่ได้เลิกกันเพราะหมดรัก แต่เพราะสื่อสารผิด คนหนึ่งพูดด้วยอารมณ์อีกคนฟังด้วยความเจ็บ แนวคิดให้ฝึกสื่อสารด้วยความตั้งใจจะเข้าใจ ใช้คำว่าฉันรู้สึก แทนเธอทำ เพื่อไม่ให้เกิดการป้องกันตัว ความเข้าใจจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราตั้งใจฟัง ไม่ใช่แค่รอให้ถึงตาตอบ 3. เติบโตไปด้วยกัน แทนที่จะพยายามเปลี่ยนกัน หลักจิตวิทยา มนุษย์เปลี่ยนได้เมื่อรู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่เมื่อถูกกดดัน แนวคิด ถ้าอยากให้อีกฝ่ายดีขึ้น ต้องเริ่มจากการยอมรับและแรงบันดาลใจ ไม่ใช่คำสั่งหรือการเปรียบเทียบ เติบโตไปพร้อมกัน โดยให้ต่างฝ่ายมีพื้นที่เป็นตัวเอง คู่รักที่แท้จริงไม่ใช่คนที่เหมือนกันทุกอย่าง แต่คือคนที่เติบโตไปในทิศทางเดียวกัน 4. สร้างสายสัมพันธ์ทางใจมากกว่าทางกาย หลักจิตวิทยา ความผูกพัน emotional bonding เกิดจากช่วงเวลาที่รู้สึกเข้าใจและปลอดภัย ไม่ใช่จากการอยู่ใกล้ตลอดเวลา แนวคิด แม้จะยุ่งแค่ไหนให้มีช่วงเวลาสื่อใจสั้นๆทุกวัน เช่นถามสารทุกข์ พูดคำขอบคุณหรือกอดกันสักครั้ง ความรักไม่ต้องใหญ่โต แค่ไม่ละเลยในเรื่องเล็กๆก็เพียงพอ 5. เข้าใจและเคารพความแตกต่างของสองคน หลักจิตวิทยา สมองชายหญิงหรือบุคลิกต่างๆ รับรู้และตอบสนองอารมณ์ต่างกัน แนวคิด อย่าพยายามให้คู่เราเป็นในแบบที่เราคิดว่าดีที่สุด ให้มองว่าความต่างของเขาคือสิ่งที่ทำให้เรารักเขาในตอนแรก ยอมรับและใช้มันเติมเต็มกัน ถ้าทุกคนเหมือนกันความรักคงไม่มีรสชาติ 6. ความซื่อสัตย์คือความปลอดภัยทางใจ หลักจิตวิทยาเมื่อขาดความเชื่อใจ สมองจะสร้างภาพซ้ำๆของความกลัวและความระแวง แนวคิด คู่ที่ยืนยาวต้องสร้างเขตปลอดภัยทางใจ emotional safety คือรู้ว่าเราพูดได้โดยไม่ถูกตัดสิน และอีกฝ่ายจะไม่ทำร้ายใจเรา ซื่อสัตย์ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้ารักนั้นมีความเคารพอยู่ข้างใน 7. In ทั้ง